ก็อยากให้แบบอยากบอกทุกคนว่าแบบ if you're not sure about anything หรือว่าแบบไม่รู้ว่าจะแบบเลือกคณะอะไร หรือว่าแบบจะไปฝั่งไหนใน career choice คือ just try as much as you can do เพราะว่านัดอะตอนนัดเรียนมหาลัยนัดก็รับ part time ที่ขายแบบขายสบู่ขาย bath bomb ที่ Lush อะที่สยาม Discovery อะโดยที่นัดไม่รู้จะทำอะไร แต่แค่แบบรับเพราะว่านัดก็ชอบเครื่องสำอางของ Lush อะอยากได้ bath bomb ฟรีอะนัดก็ทำงานที่ Lush ประมาณ2 ปี แล้วก็รับอีกงานหนึ่งก็เป็นเหมือนแบบเป็นsales for สมิติเวชธนบุรีขายแบบขายเรียกว่าอะไรนะศัลยกรรม like medical tourism คือนัดอะเป็นคนที่รับทุกโอกาสที่ make sense โดยที่อยากแบบเพิ่ม experience เพราะว่านัดเป็นคนที่ decide ยากมาก เราไม่ค่อยรู้ว่าแบบ ตอนเด็กๆ เวลาคนถามว่าแบบนัด you อยากเป็นอะไร you อยากทำอาชีพอะไร คือนัดพูดตรงๆว่าแบบไม่รู้ or like where do you see yourself in 5 years? นัดไม่รู้ นัดไม่รู้เลย แต่นัดคือทุกโอกาสที่นัดได้อะนัดจะรับถ้ามัน make sense, if it's justifiable โดยที่รับ skills รับประสบการณ์ หลังจากนั้น your real true life calling will come to you. You แค่ต้อง open แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเธอแบบไม่แน่ใจก็อย่าไป like เปรียบเทียบกับคนอื่นนะโดยที่แบบ เออ เขาแบบเขาสร้างนี่นะนู่น เขามีชีวิตนั่นนะนู่น เราแบบเรายังอยู่จุดศูนย์อะอย่าเลย อย่าเลย because everyone has a different timeline. Not everyone has the same privileges. Not everyone has the same kind of like calling immediately in life. แล้วนะก็เป็น one of those people ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วนัดอะ30แล้ว แล้วนัดทำแบบเกือบทุกอาชีพแล้วอะแต่ enjoy แล้วพูดตรงๆ มี bachelor's degree สองอัน <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะนาทาเลียก็ from all the โอกาสที่นาทาเลียรับอะคือตอนนี้ก็อยู่ในอาชีพแบบ graphic designing, social media strategies อะไรแบบนี้ คือมันอยู่ so far away จากใบปริญญาตรีปริญญาโทที่นาทาเลียได้อะแค่นั้นเอง พูดตรงๆเลยว่าแบบ อย่าไปกดดัน เพราะว่าทุกคนอะ Have their own like timeline, but just be open to whatever. แล้วอย่าไปแบบ compare to other people's life. It's your life, it's not their life. แค่นั้นเองจบ Thank you for coming to my TED Talk. No. Oh, what should I do? ลิปนะไทยไม่รู้ว่าจะลิปผมกับผมด้วยอ๋อโอเค เดี๋ยวนัดหาเสื้อผ้าใส่อะไรดีเนาะโอ้ยสบายสบายที่ไม่ใช่สบายโอ้ยโอเคค่ะทุกคนนาทาเลียน่าจะต้องปิดไลฟ์นะคะนาทาเลียน่าต้องปิดไลฟ์นะคะ This year Natalia to have Halloween looks like yes, Natalia love love Halloween. แต่นาทาเลียน่าจะต้องปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่าถ้านัทอะ continue with this live นาทาเลียจะหน้า ไม่แต่งหน้าเสร็จมั้งใส่ black dress โอเคนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ But thank you for this long, fun, really nice live with everyone. เดี๋ยวนาทาเลียจะอัปโหลด finish look ใน Instagram นะจ๊ะแนทฝนตก เอาร่มไปด้วยนะ No, no, no. นาทาเลียขี้เกียจถือของนาทาเลียแค่เรียกรถทาลิปให้ดูก่อน อย่าง เพราะว่านาทาเลียก็ต้องทำผมก่อน ไม่งั้นแล้วถ้านัททาลิปอะมันจะติด ไม่สะดวก <laughs> So ขอให้ทุกคนอะมีความสุขแล้วก็ take it easy วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ฝนก็ตกก็ดูแลตัวเอง take it easy, rest พักผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็ อุ้ยเก่งมากเลยนาทาเลีย ไม่ได้คิดว่ามันจะออกขนาดนี้ Hurry up, Molly Olsen. โอเค ขอบพระคุณมากนะคะทุกคน ไว้เจอกันนะคะ Thank you for joining my little live นะคะ Love everyone and take it easy นะคะ แล้วใครที่มา fan meet พวกนี้ก็เจอกันนะคะ Bye, love you all.